ครับผมเอ้ยนี่ไปซื้อซีนของมาครับหยุดหลายมือกับยาคือกันได้ครับเนี่ยอยากกินซอยจุ เนี่ยซื้อ มันได้ประมาณประมาณตำนี้ครับเป็นตลาดนัดย่ำแรงครับผม นี่ ซื้อมากินผู้เดียวละบ่ค่อยมีไว้กินน้ำดอกครับ น้องลงเขาไปเลาะไปเที่ยวข้างนอก ไปเนี่ย ยังไม่ไกลนะ อ่า นี่ได้สามสิบกีบ นี่ ตอนโครเคลียเลยครับคืออยากเนาะหยุดหลายมือก็ได้ นี่ เนื้อก็ได้ตับก็ได้ประมาณนี้เนาะ เคียงเนี่ยก็ม้วนไก่ปิดร้านแล้วคือได้เคียงเนี่ยก็ได้ ครับ นี่ โอ้ย คำปมๆเนี่ย นี่เขาจะจัดได้ประมาณนี้นี่ แล้วได้ขีดเสียบ ซอยลงซอยลงตับได้แค่นี้แหละพี่น้อง เนี่ยค่ะคนว่า มันขี่โบพอกัน ไปนี่ เนื้อก็ เป็นจังไดบุเนื้อ เนื้อก็ได้อยู่ โอ้โห เปิดเท่านั้นตัว เห็นว่าขายเนื้อขายก้อยก็ได้ กินเป็นเป็นบางคนที่เห็นว่าก็ได้ที่ทางร้าน โอ้โห บางๆช้ำๆเนื้อสัน ไปนี่ อืม เราแล้วก็ น้ำลายแตก ได้ยาวไป เขียงบ่สม่ำเสมอ <laughs> เบิดเท่านั้นตัวครับผม เบิดเท่านั้นตัว เฮ็ดแจ่วผมครับผมบ่แบบบ่ต้องมีขี้เพี้ยนะครับนะ นี่เฮ็ดไปโลด อยากได้แบบใด ตาม ความพึงความพึงพอใจไปเลย ครับผม เราจะใส่ผงนัวนะครับ ตามด้วย ข้าวคั่ว เพิ่มความเข้มข้น ขอพริกนะครับผมพริกป่นครับผมนี่ประมาณนี้ เบิดเท่านั้นแล้วเราก็จะใส่ดีนะครับนี่ดี ดี นี่ดีดีแบบดีแท้ครับผมที่เขา ต้มไว้เรียบร้อยนะครับนี่ประมาณนี้ ใส่ประมาณสักสองช้อน พอ บ่ต้องใส่กี่เพี้ย แล้วเราจะใส่น้ำปลา ประมาณสักสองช้อน ใส่หลายบ่ได้มีเค็ม ไป คน เอาแบบคนๆไปเลยนี่ คือบ่นี่คือคนโพดบ่ ได้อยู่เนี่ย มันจังคุยได้ใจเลย ไปซอยลงไป หอม ชี้ครับผม ไป โรยหน้าเพื่อสร้างสีสันเพิ่มความหอม ตกแต่ง ด้วยผักโรยหน้าครับผม ซามีก็ได้ตัว นี่ หรือมันคนพดบ่ เอาลงไป ตัวผมผมคักเลยนะครับ ได้อยู่นี่ นี่แนวจีแซ่บ ไป นี่มีกระเทียมโทน แล้วก็หอมผักบัวหอมแดง เนื้อ ประมาณนี้ ช่วงค่ำตอนแรงครับผม ใบมะกอกตูมปลา ผัก นี่ผักผักใบผักแพ้วเออผักแพ้วผักเลือดไปหลายอย่าง ไปครับลองซิมเบิ่ง แต่ก่อนเอาเครื่องในต่อเครื่องในเนาะรวมด้วยกันน่าจะเสียบมีตับ เนี่ยคนๆเลยเนี่ย คุยไปเลยนะครับเนี่ย กินผู้เดียวหรอก ซุ้มอื่นเขาไปเที่ยวข้างนอกครับผม ไป มา หวานด้วย จับ เดี๋ยวเรามาดิ คือไปตุ่มปลาหอม ก็ผักแพ้วกับแซ่บเดี๋ยวมึง เนี่ยหอมเลยผักแพ้ว พูด เนี่ย เหนียวเหนียวนี่จังได้อรรถรสแซ่บ อันเหนียวห่อนๆเลยครับผม โอ้หนึ่งเขา เพิ่งจะ แล้ว กินกับซอยจุครับ นี่ตับ คุยไหมคุยไหม เนี่ย ห่อนๆเลย ไก่ครับ ห่อนกับห่อน ไป หมดเท่านั้นไปครับ